วันนี้อร่อยกับผึ้งจะทำเมนูผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะ ก่อนอื่นเราต้องนำมะขามเปียกมาขยำกับน้ำปลาก่อนนะคะทุกคนนี่ค่ะ ขยำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ นำมาผัดกับเครื่องในไก่ของเรานะคะ ทุกคนสูตรนี้เป็นสูตรของเมนูของภาคกลางนะคะ เป็นการไม่ให้เครื่องในไก่ของเราถ้าเอาไปผัดเลยเนี่ยมันจะจืดรสชาติจืดชืดจะไม่อร่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราไปรวนแบบนี้จะอร่อยมากเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ เราก็เทหน่อไม้ดองของเรา อันนี้หน่อไม้ดองของเราต้องต้มน้ำทิ้งไว้หนึ่งน้ำเพื่อลดกลิ่นเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เทน้ำมะขามเปียกค่ะ เทใส่ลงไปเลย และเราก็จะมาคนนะคะ ทุกคนเพื่อรอให้เครื่องในไก่ของเราสุกค่ะ เครื่องในไก่ของเราก็จะสุกยากนิดนึงนะคะ อันนี้ ก็ต้องรอเวลานิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะตักขึ้นนะคะ การตักของเราจะไม่ใช้น้ำนะคะ ทุกคนเราแต่ใช้แต่เนื้อนะคะ เพื่อเราจะนำไปผัดกะเพราอีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้ถ้าเกิดสูตรนี้ถ้าเกิดใครยังไม่อยากผัดกะเพราเลยก็ได้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย และเราก็จะ ใส่ พริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมที่เราได้ตำไว้นะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ ชอบเผ็ดไม่ชอบเผ็ดแล้วแต่ใจเลยนะคะ ทุกคนแล้วแต่ความชอบค่ะ เมื่อเราผัดให้หอมๆเสร็จแล้วเราก็ใส่นี่เลยค่ะ เครื่องในไก่ที่เราได้ผัดกับหน่อไม้ดองไว้นะคะ อันนี้เครื่องในไก่ของเราสุกแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ ทุกคนแค่คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงเครื่องก็เป็นพอค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราเทเสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ และเราก็จะมาปรุงนะคะ ปรุงรสค่ะ ในการปรุงรสของเราก็จะมี ซอสฝาเขียวค่ะทุกคนนี่ค่ะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะถึง 4 ช้อนโต๊ะนะคะนี่ค่ะ ซอสฝาเขียวของเรา แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยของเราก็จะชอบยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ น้ำมันหอยของเรานะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยนี่ค่ะ อันนี้น้ำมันหอยของเรานี่บางคนก็ชอบใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ทุกคนแล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ใส่นี่ค่ะ ผงนัวแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลอีกนิดหน่อยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็คนให้ทั่วๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะกะเพราของเราแนะนำให้เป็นกะเพราบ้านจะใบเล็ก และก็หอมมากเลยค่ะทุกคนกะเพราเมื่อโดนความร้อนนิดหน่อยก็จะ สุกแล้วนะคะ และนี่ค่ะหน้าตากะเพรา ผัดกะเพรา หน่อไม้ดองแล้วก็ใส่เครื่องในไก่ค่ะ รับรองว่าอร่อยเด็ดค่ะสูตรนี้